ครับพี่น้องหลังจากที่ออกบ้านมาแล้วออกจากบ้าน บงมาแล้วครับเอาก็มาจอดอยู่ ปั๊มปตทครับ ให้เด็กๆครับ ได้เข้าปั๊มได้เข้าเซเว่นเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวแปลกประหลาดแปลกประหลด
มาทำพระเอก
ฮะ
มาทำพระเอก
เอา คือได้มา
มาแล้วรถพังรถแอร์พังเนาะ
เอาแอร์พังอีกแล้ว
ครับ
ท่านโดนแอร์พังอีกแล้ว
เออม่วน
แล้วเฮ็ดจังไดบัดซุ่ม
แล้วก็พากันนั่งอยู่หันแล้วสับรับหันแล้ว
บ่ แอร์พังอีกแล้วครับมีปัญหาเรื่องแอร์คัน เอาพังก็ซ่อมตัวเฮ็ดจังได โอ้ย โซเฟอร์มือสอง มือสองหมดอ่ะ
เรื่องที่สอง
โอ้โหขับตัว หลังจากขับรถนอนแล้วมาขับรถ หกล้อแล้ว
คนละเบอร์ คนละรับครับอันนี้คนละครับคนละรับครับ
โอ้พลรับโอ้ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับ ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับหลังจาก ดุนออกจากบ้านบกแล้ว เอามาเดินทางต่อครับโอ้ทางแคบแห้งพี่น้องครับตอนนี้ลูกๆกำลังเขาเซเว่นครับ
ไกลมาที่โคตรอ่ะ ไกลปะ
ร้อยแปดเก้าสิบโลครับ
ตัวไหนก็
ร้อยเก้าสิบโลครับ
โอ้ลูกเขาเนี่ยมันมีปัญหาอย่างเรื่อง
นะ
ฮะ
<laughs> จังหวะที่แหละครับ เอาครับพี่น้องเดินทางต่อครับ พี่น้องครับตอนนี้เราอยู่แยก สุวรรณครับไฟแดงสุวรรณครับพี่น้องพอดี มาเจอทีมงาน ทีมงานไหนเนาะพี่น้อง หมอลำ หมอลำเสียงวีหกโอ้ครับ หมอลำเสียงวีหกนกบ่ครับ มาติดไฟแดงน้ำกันนี่ครับ เพิ่นสิไปทางใดเนาะ ร้อยเอ็ดบ่ <laughs> พี่น้อง โอ้ รถรถคอนวอยครับพี่น้องรถคอนวอย เอาพี่น้องเดินทางต่อเฮาเฮาเราร้อยเอ็ดครับแต่ว่ามีวกไปชัยภูมิพี่น้อง เอาเดินทางต่อเฮาครับ ครับพี่น้องครับ ตาม จี พี เอส
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ร้อยสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายมาถึงบ้านบ่น้อบัดนี้ว่า อันนี้โรงเรียน อาจจะเป็นมัธยมครับ เครื่องเสือกไว้นะ ว่าปานเด็ดเฮาสิ เลี้ยวใส่เลี้ยวซ้ายนี่บ่ ครับพี่น้องครับ โรงเรียนอนุบาลพี่น้องมีไผมาลัดข่อยบ่ มีไผมาลัดป๋าโก้บ่
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เป็นงานอยู่ครับแต่ว่าเขาหู้ได้ปะเนี่ย โรงเรียนอนุบาล โอ้ตรงไปตรงไป
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
หมอนี่เพิ่นปิดแล้วครับ ที่เจ้าหน้าที่อ้วนๆมายืนโบกอยู่นี่แล้วครับ ครับพี่น้อง น่าจะเป็นทั้งหน้าครับ อาจจะให้เขาทั้งข้าง ไปสวยงามไป น่าจะเขาด้านข้าง
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวซ้าย เห็นแต่รถเพื่อออกมาแล้ว เห็นรถลำเพื่อนเตยเสด็จออกมาแล้ว เขานี่ละ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
บ่ต้องบ่เขานี่ละสิริสิริ เดาเดาเดา เดา เดาพี่น้องเดาเห็นแต่รถลำเพื่อนเตะเสด็จเข้ามานี่ เข้ากระเดาก่อนแล้ว จอดไหนป๋าจอดไหน โอเค ไปไหนป๋าจอดไหนป๋า ป๋าสน ขึ้นมอไม่ไหวป๋าสน
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
มาหอดแล้วพี่น้องมาหอดแล้วพี่น้อง จอดไหนแอดมินจอดไหนครับ ยังบ่เห็นทีมบัสจอดไหนพี่น้อง โอ้อยู่ในในพี่พี่น้องเห็นแล้ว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 ทั้งขวานี่ แหม อยากได้รถนักเรียนแนวนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะสวยดีเด้ สมัยก่อนรถพัดลมนี่ นี่ครับรถทั้งสายมือนี่ ปลาเอกเราแน่นอนเนี่ยว่าเราเขาจังไดว่าปลาเอกว่า ปลาลัดเราบ่สนแล้วปลาลัดเราเอาหิมหิมนี่แล้ว ผมสิไปจังไดมาจังไดล่ะพี่น้องผมสิไปจังไดมาจังไดเอาปลาลัดเราต่อไฟแล้ว
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ถอยลงบ่ปลาเราถอยลงบ่เนี่ย ปลาลัดแล้วมาจอดลัดหมู่เว้ยหมู่สิเลี้ยวแล้วก็สิเลี้ยวขวาเข้าไปแล้วก็ถอยก็สิบ่ได้เด้ โอ้ย พี่น้องเดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อนไปจังไดมาจังไดนี่ แล้วมันเลยมาจอดขวางหมู่แนวนี่แหม ยามได้ยามนั้นไปพญาลัด สรุปแล้วรถเฮาบ่ได้เข้ามาจอดในลานพี่น้องหรือจั่งใดก็ยังบ่รู้เดี๋ยวฟังผู้บริหารอีก น่าสิบ่ได้จอดหรอกพี่น้องครับ ครับจอดหม้องทางพู้นแหละครับหม้องผมผมพอดีผมหม้องพญารัตน์เลา จอด ตันไว้ผมบ่ได้เข้าหั้นผมเลี้ยวซ้ายไปจอดนิดหนึ่งครับผมผมบ่ได้ถ่ายมัน ครับผมพอดีผมย่างมาหาข้าวกินพี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงแล้วเด้อพี่น้องครับร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ สนามเพิ่นเล่นอยู่สนามฟุตบอลครับ ครับ ตรงนี้ก็โอ้พักดีเป็นโดมเลย ทีมงานสตาฟเราก็ได้อาศัยโดมนี่ล่ะพี่น้องครับพัก พอได้หายร้อนคลายร้อนเนาะพี่น้องเนาะครับ มาฮอดนี่ก็ บ่ทันเที่ยงปานใดพี่น้อง ก็ถือว่ามามามาได้โอเคอยู่มาได้พอสมควรอยู่ครับมาละสามคันครับรถอาจารย์นักดนตรียังบ่ทันมาคณะดนตรีบ่ทันได้มาครับ ตอนนี้มารถป๋าโก้เนาะรถแม่ลำไยรถป๋าเอกครับ มาฮอดเรียบร้อยแล้วครับ อัปเดตสถานที่แสดงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งพร้อมไปในตัวเลยครับผมกับคลิปเดินทางเนาะพี่น้องเนาะครับ ทางออกใส่ๆเนาะบัดนี้เนาะ ทางออกอยู่สิแถวนี้ล่ะ เดี๋ยวพาพี่น้อง ย่างมาเบิ่งทางออก มีร้านอาหารบ่ หิวข้าว ลองเบิ่งหากินได้ บางมื้อสองมื้อมานี้กินข้าวบ่แซ่บ ครับอากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ครับพี่น้องครับเอ้า ขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับมาฮอดจอดถึงรายงานสถานการณ์เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับสำหรับคลิปเดินทางทริปนี้ครับฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ